อันนี้แหละตับสากอันนี้ นี่
สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับ มื้อนี้นะครับ ตู้ลมพาเลาะนะครับ มาอยู่บ้านนาฮีดนะครับ เมืองแอด แขวงหัวพันครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ
เมืองลาวเนาะ
ครับ สิพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ ประเพณีการกินเจียงนะ ของพี่ของน้องชาวหัวพันครับพี่น้องครับ นะ ประเพณีที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ขาดบ่ได้แต่ละงานกินเจียงเฮาก็คือพิธีตำสาก พิธีไอ้ตอแระนะครับ นะครับ วันนี้นะครับ ถ้าขาดตัวนี้บ่ได้ แต่ว่าหลายๆ พื้นที่นะ
อาจารย์ที่พี่น้องเฮามาแต่นครหลวงเวียงจันทน์ อดใจรอเด้อนะ ชมศิลปะพื้นบ้านเฮาซะก่อน
สำหรับบ้านนาฮีดนะครับ
ฮีต 12 คอง 14 บ้านเฮาก็มีแบบนี้แหละนะ
แขกบ้านแขกเมืองครับ มื้อที่สอง
มีทั้งฮีตทั้งคอง
มื้อที่สามเพิ่นสิเอาคนมาร่วมกันเบิดอยู่นี่นะ
ปาฮีตแล้วมันสิหมอง ปาคองมันสิเศร้า
แล้วก็มีผู้อุปถัมภ์
จั่งใด
เบียร์บ่อึดกินครับ
ฮีตคองเฮา
กินได้บ่
จะให้
ครับ มื้อนี้นะครับ
ยืนยงมั่นเนาะ ม่วนซื่น
เบียร์บ่อึดกินแต่กินบ่ได้ เบียร์บ่อึดกิน กินบ่ได้ครับ กินแต่น้ำครับ
ครับพี่น้องครับ อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ มื้อนี้ตู้ลมพาเลาะก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับ ก็คือการเล่นแชหุบแฮ่วครับพี่น้องครับ แชหุบแฮ่วนี่มีการละเล่นนะครับ ก็สิเล่นเป็นรูปวงกลมแล้วก็ผู้ชายผู้หญิงก็สิจับมือกันนะครับ เล่นให้เข้ากับจังหวะเสียงกลองเสียงเพลงนะครับ สนุกสนานมากๆ ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ งานกินเจียงนะครับ แต่ละบ้านนะครับ ถ้าบ่มีนี่ก็ถือว่าบ่สุดยอดนะครับ นอกจากที่มีนะ ไอ้หมากตอแระนะครับ หมากไอ้ตับสาก และก็กิจกรรมนี้ครับที่สนุกสนานครับ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในวัยหนุ่มสาวครับ แต่มื้อนี้นะครับ สิให้เบิ่งสองรูปแบบครับ ก็คือแชหุบแฮ่วในรูปแบบใหม่กับแชหุบแฮ่วแบบเก่านะครับ เอาละครับพี่น้อง มันสิเป็นจังใดครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ นะ
เอาเข้าไป เข้าไปเจ้า เข้าไปแล้วครับ ตอนนี้นะครับ จะไปเล่นแชหุบแฮ่วครับ จะเป็นกรรมละเล่นที่สนุกสนาน เป็นรูปวงกลมครับ จับมือต่อๆ กันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวให้ถ่ายรูปจะมาครับ
ບຸນອອກພັນສາ ເຮົາມາມ່ວນຊື່ນ ສີພາຍເຮືອຊື່ນ ສີພາຍເຮືອຊື່ນ ເອົາເຮພີ່ນ້ອງ.
ครับ พี่น้องครับ เฮาก็มาเบิ่งการเล่นนะ แชหุบแฮ่วนะครับ แบบดั้งเดิมนะครับ แบบที่มีมาแต่บูฮานของเฮานะครับ แล้วก็สิมีฆ้อง มีกลอง มีชิงฉับครับ นะ พี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ คลิปนี้จากลาพี่จากลาน้องไปเท่านี้ครับพี่น้องครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ ถ้าถูกอกถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจกับทีมงานของเรา อยู่ดีมีสุขสู่สู่ชนครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ บ๊ายบายครับ